ฆาตกรเดินไปจุดไหนก็นั่นแหละโทเทมไฟอยู่ตรงนั้นแถวนั้น
แข่งห้องไหนวะ
กูเล่นน่าจะไม่ห่วงหรอก
ไม่ห้องดิสเรานี่แหละ
เออก็กูได้ลากไปคุยฝั่งนู้น
นิติไงเขาถามไฟติดยัง ค่ะ โอเคค่ะพี่โอขอบคุณค่ะ
ให้กูทักเลยไหมว่าพร้อมไหมครับหรือยังไงแป๊บนึงไมค์ใครวะแบบลมพัดจะจัด เบี้ยเหรอ ไม่ใช่
ไม่พีทไม่พีท
เกม เกมกูเอ๋ออะ
ไม่พีทมีพัดลม
ให้เราสำรองไหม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 
ไม่ไม่ลงจริงเลย
โน
ไหนเขามายังอ่ะเขาอยู่ไหนวะ
ทักเขาว่า
รอเราอยู่ที่
พร้อม
เหรอ
พร้อมแล้วครับ
หายยังพี่
แป๊บนึงกูขอ
เขาบอกเอา stream เอามาหายแล้วหายแล้วเอา stream เขาให้เขาเอา stream มาเลย แล้วเซอร์ทีมเราก็ add ไปคนหนึ่งแล้วมึงก็
เออ
add เข้าเซอร์ไปอีกทีมหนึ่ง
ขอ
ให้เอา stream ฆาตกรมา
ต้องตั้งถ่ายเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย
เออ
หันหน้าจอก็ได้ไม่ต้องตั้ง
บันทึกหน้าจอได้ไหม
ตั้งถ่ายกูอะ
หรือจะ ตั้งถ่ายก็ได้แต่ให้เห็นจอด้วยจะได้รู้ว่าไม่โกงอะไรเงี้ย
เออ ใช่ไหม
ต้องตั้งถ่ายเลยเหรอปากได้ไหมต้องถ่ายทุกคนไหมเธอ
กูอะไร อ่ะ yeah ทุกคน Just baby with you เธอหาโต๊ะอะไรตั้งกล้องกันเอาเก้าอี้โต๊ะนั้นมาให้หน่อย
ห้องน้ำปวดฉี่เฉย
มาตั้งกล้องถ่าย
ใส่อะไรวะ
ถ่ายวิดีโอเนี่ยแหละ ใช้โทรศัพท์ถ่ายเอานี่เอามานี่เอามาตรงนี้เอามาตรงนี้ นะเออดีมากไอ้หนูเออเป็นลูกเบ๊กูยีดีกว่าเหยียดเข้ ไม่ใช่ เธอ
มันตั้งได้ไหมอะ
เอา
ตั้งยังไงวะ
บอกอะไรสักอย่าง ดีมากลูกน้องเออให้มันเป็นงานเป็นการดีวะ
เห็นไม่เต็มจอ จะร้อนวะ
ร้อน
เออ
แป๊บนึงนะกูเข้าเด็ดไฟ
เหี้ย ไฟปิดอะ
เกียมันบ้าคง
ไฟมันไม่ติดมันก็ร้อนดิ
มันรับเป็นจอยเฉยเลย
ร้อนร้อนหัวกูเนี่ยร้อน ไอ้น้อย เจ็บถึงที่นะเจ็บที่บ้าน
ต้นเขาว่าไง
ตู้เย็นกู
ต้นไปไหนอ่ะ
ไปห้องน้ำมาเขาตอบกูละ
ติดมึงด้วยนะ
เออมึงไปไหนมา
ไปห้องน้ำบอกว่า key เซอร์ key killer อ่ะกูกรอบไปให้
ต้น
คนแอคไอเซอร์เป็นคนหนึ่งสร้างห้องอ่ะ
เรา
อ่ะเดี๋ยวกู add เซอร์เขาดีกว่า
เออมันติดนะถ่ายวิดีโอ
เซอร์กูให้กูให้
ที่
killer ไปแล้วนะ add เซอร์
เฮ้ยใคร add killer คนหนึ่ง
ไม่เป็นไรยัง ไม่ได้เริ่มยังไม่ได้เริ่มถ่าย
โอเค
เพื่อนเซอร์
ฮะ
add killer ไปคนหนึ่ง
ไอ้ต้นเลยต้นเลย
ไอ้ต้นมันเป็นคิวมันต้อง
เรียกต้นเลย
add เซอร์มันเกี่ยวเหี้ยอะไร
กู อ่านอะไรนี้
เอาละ เอาไม่ใช่
ให้เรียกไปแล้วอ่ะ
ใครสักคนใครสักคน
เก่งเก่งเกินเก่งเกิน
เอฟ
มึงลบทีหลังก็ได้เหี้ยแค่ add ไปเล่นแข่งเฉย
เออ
เด็ดแม่
แกแอดไปอ่ะแอดไปดิ
ลูกโปรเตรียมทหาร
กูยังค้างอยู่เลยเหี้ย
ยังหาวิธีตั้งกล้องไม่ได้เลยครับตอนนี้
กูต้องลบเพื่อนคนหนึ่งไอ้เหี้ยแป๊บหนึ่งเพื่อนกูเยอะมากไอ้สัตว์
ติดแม่ง
อันนี้คีคิวเลอร์ใช่ไหม
เออ
ใช่
อ่า
เออเดี๋ยวกู add ไปงั้นนะ
ให้คิลเลอร์เข้าไป ได้ กูสุดเดิมนะเกมเล็กกดเปียวไอ้เหี้ย
กูไดฮาร์แทงหลังเอ้ยไม่ใช่แทงหลังหลุดฮุก
แหม
นะอันนี้ก็ได้ฮาร์ดเปิดกล่องเหรอ
ไม่ได้ดิ
ใช่ไหมเพราะเมื่อกี้นี่ใครใส่ปาด
โอเคใช่
ได้ได้
เดียวไป
ได้
เขาปัดเปียวจ้ะที่รัก
ดิสซัปเปอร์
แทงเข้าเลย โอ
ใช่ได้ฮาร์ดแทงหลัง
้ย อย่าค้างสิลูก
กู กูกดไปแล้วนะมาถึง add เขาไปแล้ว
มันเห็นไม่เต็มจอเป็นไรปะ
ไม่หรอกให้มันรู้ว่ามึงมีถ่ายมีหลักฐานอ่ะ
ไม่เต็ม
มึงไม่โกงอ่ะ
อืม อืมกูไม่โกงไอ้เหี้ยกูถ่ายเป็นหลักฐานไอ้สัส
อัดหน้าจอไว้อีกเผื่อด้วยแล้วกัน
มึงสังเกตด้วยกันว่าฆาตกรมันโกงไม่โกงไอ้เหี้ย
แต่
ตีวาร์ป
ดูยังไง
กูอะ
ตีอะไร
บินมา
กระตุก
อย่างเงี้ย
เลยปะบินมาเลยได้ปะ
แน่ไอ้เหี้ย เน็ตโทรศัพท์ไอ้สัส
ตอกต่อย
เราก็ไปรอในห้องก่อนเลยไหมเรา
แค่นี้แค่นี้ยังกระตุกกุกกุกกักกักเลย
บันทึกหน้าจอเผื่อไว้แล้วกัน
เชิญ
กูไม่รู้ผีเขาเล่นซ้ำไม่ซ้ำไอ้เหี้ยไม่มีกันบ้านมาเอาแทงหลังมาไม่รู้จะได้ใช้เปล่า
ลองดู
เชิญเข้าไปแล้ว
ต้นมึงต้องขึ้นไปห้องข้างบนแล้วนะ
ก็เอาดิ้นทุกไปอยู่แล้วใช่ไหมก็อย่าให้เจอคนแรก
ใช่
ยังไงมันก็คอมโบได้กันได้อยู่แล้ว
แล้วเราต้องย้ายดิสกันไหมนะ
เดี๋ยวกูย้ายต้นให้มึงอยู่นี่แหละ
เราไม่ต้อง
กูไปดูต้นเล่นเดี๋ยวกูพูดไม่ได้เหี้ย เดี๋ยวมันไม่แฟร์
นี่เฮียกิน
อ๋ออีกคนหนึ่งรีเกม โอเค โอเคครับ
เฮ้ยมันมีเก้าอี้นี่ขายอ่ะ
บันทึกหน้าจอ
ก็เฮียอะไร
มันเป็น sale camping sale อ่ะเก้าอี้นั่งแคมป์อ่ะเก้าอี้ผ้า จาก1,500เหลือ500เอง
ซื้อดิ
ผมไม่มีตังค์กันดิครับ
เออกูเขาเชิญมาแล้วกูไม่ได้มันบอกว่าการตอบรับคำเชิญล้มเหลวไม่สามารถตอบรับคำเชิญได้อะ
เฮ็ดแม่ เป็นสตรีมเมอร์ด้วยว่ะ
ข้างเข้าไปดิ
เขาให้ลิงก์ทวิตมาว่ะไอ้เหี้ย
ให้มันทำพี่อะไร
ไม่
อืม
หมายถึงเขาหน้าโปรไฟล์
โทรเปล่า
ให้ขอดูโปรไฟล์นี้ไปดู stream
เออ เอารูปอันนี้มาด้วยไอ้ดาราเกาหลี
stream snipe แม่งเลย
ดาราเกาหลีไอ้สัตว์ stream snipe รอยเหี้ยอะไร
เขาบอกรีแกมแป๊บเดียวครับผมผมดีไป
ไอ้เหี้ยกระติกนี้ก็น่าซื้อกระติกเป็นกลางเป็นโต๊ะได้อะ
เฮ้ยเราไปอยู่ในห้องกันก่อนไหมได้ปะเชิญไป
มาดิมาดิชวนมาชวนมาชวนมา
ยังแป๊บนึง
ถ้าขอเชิญไม่ได้มันก็ต้องเชิญเขาไป ต้นมึงไม่เห็นเชิญใครเลย
ไหนเชิญมาหน่อยดิ
แล้วรีเกม
ไม่รู้ว่าใครเชิญ
แข่งพร้อมกันเลยเหรอ
เชิญมาหน่อย
ถ้าจะเชิญผมเชิญ
เออแข่งพร้อมกันเลย
แข่งพร้อมกันดิ
ใช่แข่งพร้อมกัน
ไม่ทันแน่ถ้าแข่งรออ่ะ
ตกประมาณ40 นาที
อืมต้องรีบแข่งรีบส่ง
40 กว่าด้วย นี่มันจะ20แล้วด้วย
ใครจะ stream ใน
3 ทุ่ม
ต้องกว่าจะรับอีก
Discord ให้เช่ดูไหมไอ้เช่ก็ดูของต้นอยู่ลืม
เออ
อืมจะรู้ว่าดูเออฮะ
กู stream ไม่ได้ไอ้เหี้ย ตุก เน็ตโทรศัพท์ไอ้สัส
ให้กูอัดจอไว้ไหมหมายถึงอัดคลิปเพราะกูมีปุ่มอัดจออยู่
ก็ต้องอัดอ่ะเพราะมันต้องอัดทุกคนอยู่แล้วไอ้เหี้ยเผื่อเขาเช็คดูไม่งั้นโดนปรับแพ้ไอ้เหี้ยถ้าเขาขอเช็คดูใครแล้วใครไม่อัด
เชิญมาหน่อยเร็วทุกคนเรา
ชื่อภาษาไทยเยอะไอ้สัตว์
อืม พี่เชื่อหน่อยพี่
นึงเขายังไม่เชิญกูเลยการคำเชิญล้มเหลวเขาบอกแป๊บครับรีเกมแป๊บ
อ๋อโอเคโอเค
เชิญแล้วครับ
เราหมายถึงเราก็ไปรอเขาในห้องก็ได้ก็เชิญเราไปก่อน
เดี๋ยว
ไม่ต้องให้ killer สร้าง
ใช่คิวเลือกคน
อ๋อให้ฮิโร่สั่งมา
โค้ดห้อง
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ตามหลักอะนะใช่ แต่ถ้ามันไม่ได้มันก็สร้างก็ได้ที่หรอก
ก็รอ
อืม
แล้วเราก็รอต่อไป นะ
แป๊บนึงกูตั้งค่าใหม่ก่อน ตั้งค่าอัดจอเป็นแค่
ทอมสันท็อปสัน เช็ค perk เช็คอะไรกันด้วยนะก่อนกดไม่ให้โดนหักคะแนน
บ้านทอมสัน กูไอ้นี่ก่อน
80เฟรมพอแล้ว เป็น
แต่พี่ต้องอัดจอไหมเนี่ย
480
ย้ายที่อัดก่อนไอ้เหี้ย
คำหนึ่งแบบเอ้ยแขวนสองอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยคำหนึ่งไว้เล่นๆ
อืม
โทเทมได้แต้มถ้าไม่ได้จุก
ไม่หรอก ไอ้เหี้ย
แต่ก่อนเลยอ่ะ
แล้วก็เล่นให้สนุกไว้เพื่อน
เออ
จัดไปวัยรุ่นจัดไป แต่
เฮียเบสแตกคนแรกเชื่อปะโดนหมดนี้เลยอะ
เหี้ย
เกมเกิน
ไปวัยรุ่นจัดไป
เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
กูย้ายต้นไปข้างบนเลยนะพวกมึงได้กันอย่างข้างล่างอะ
ยัง
ใครโกนไว้เฮียง่วงเลยสัตว์
เออเล่นให้สนุก จะไปสุดจะไปถึง
ต้นบอกลากูจะย้ายมึงข้างบนแล้ว
โอเคสู้ๆไอ้เหี้ย
โชคดีเพื่อน
กูพาไม่ได้
สู้ๆ
สู้ๆเพื่อน
อย่าว่ากูไอ้
ไอ้เหี้ย
เซอร์เดี๋ยว
เรื่องของมึงไอ้สัตว์
กูค่อย ย้ายไปนะต้นมึงจะเหงาอะนะ
เออเอากูไม่อยู่กูเหรอ
เดี๋ยวกูไปกูคุยเซอร์ให้เรียบร้อยก่อน
โอเคโอเค
ต้น stream ใหม่ stream ใหม่มัน stream หลุด ต้น
โอเคโอเคแป๊บหนึ่งกูออกหน้าเลยแล้วสาระเอาไปก่อนเดี๋ยวมันแหลกไอ้เหี้ยกลัว หลุดเหรอวะ เหรอ เหรอเหรอเหรอ เธอคือความฝันในใจ
กาแฟสีดำแต่คนดำสีชมพู
ไอ้เหี้ยมึงดูแต่ละคนไอ้เหี้ยโปรไฟล์แต่ละคนอย่างเอาเรื่อง
ผม ชอนบูรณะฮิรัน ผมชอนบูรณะฮิรัน มึงจบแล้วมึงใช้เสื้อกั๊กก็จะได้รีบสั่งไอ้เหี้ย
เออ
มีสามสีกูไม่รู้สีอะไรเลือกไม่ถูกไอ้เหี้ยอยากลองใส่แต่ไม่ลองไม่ได้
อ้าวไอ้เหี้ย ผ่อนคลายผ่อนคลาย ผ่อนคลาย
โอ้ยจูนก็มั่วจ่ายสิ้นเดือนนี้เหี้ยอะไรสิ้นเดือนหน้ากูก็ตกใจ
จ่ายอะไรวะ
ค่าเทอม ให้กูไปวุ่นวายอีกสิ้นเดือนหน้ายังชิว ขี้เกียจรีบไอ้สัตว์ขี้เกียจไปมอ
เธอคือความฝันในจักรวาล ของฉัน เรื่องมันร้อน
สัตว์ทำที่กั้นคอมพิวเตอร์อย่างดี สุดท้ายเลิกเรียนก็เจอหน้ากันอยู่ดีปะวะอี
ทำยังวะ
อ้าวไม่มีอะไร ขับรถพร้อมกันแล้วมึงเช็ค perk ด้วยนะ
มา ดูยัง เออต้องแข่งเสร็จถึงจะเช็ค
จะ
perk ได้
เช่เช่เช่ต้องให้เขาเข้ามาในดิสปะ
ว่า
ไม่
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นใช่ไหม
ฮัลโหลนะ
นะตอนไอ้ต้นแข่งเราพูดไม่ได้นะ
สู้ๆเพื่อน สู้ๆเพื่อน
เพราะมันอัดจอตอนนี้เราพูดได้พูดไปเลย
ฮะไม่พูดหรอกดูเฉย
กูมาดูไอ้ต้นเฉยๆ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เขาพูดเดี๋ยวแม่งดูโกงไม่แฟร์
อันนี้ต้นแข่งอย่างเดียวใช่ไหม
อันนี้ต้นข้างล่างข้างล่างแข่งเซอร์
แข่งยัง
รอห้องเหมือนกันไม่รู้จะแข่งอย่าง
เออแล้วมึงไม่แข่ง
ต้นพยายามอย่าลืมนะพยายามอย่าแบบอย่าตีก่อนอะเอาชัวร์ไปเลยอะ
อ้ายความเพิ่งเหิม
เหมือนซ้อมมาแหละเฮียเข้าได้เข้าเฮีย
เออ
ดูเครื่องคอยดูเครื่องคอยดู
มือเริ่มสั่นๆหน่อยยังไม่ได้เล่นคิวไม่ได้เล่นคิวตาแรกในตัว
timing เครื่อง
สู้ๆเพื่อน
เออ
สั่นเฮียจับพัดลมเล่นไหนสัตว์
ได้ stream ปะ
เนี่ยตีมันคิดแล้วก็อัดจอแข่งละเดี๋ยวกูเป็นมานะ
เอาเลยไหมกด รีบแข่ง กินเลยเหรอ
เออ
เออกูเป็นมาละเจอกันในเกม
เอ้ย ค่อยพูดค่อยพูดไอ้เหี้ยไอ้ค่อยปิดก็ได้
อ่า
เปิดตอนแบบนี้มาละ
เป็น life coach ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ให้เชฟเป็น life coach ให้ไงทำไมวะ
ตอนแรกกูจะเป็นไม่รู้รายการนี้เป็นโค้ชได้ป่ะแต่กูไม่เป็นเดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่แฟร์
เป็นแหละชิงอยู่กัน
ไม่ถ้าเขาสงสัยเราขอดูคลิปเราอย่างเงี้ยเราพูดแทรกในคลิปอะมันดูแบบเฮ้ยมีคนช่วยบอกนี่ไม่ได้เล่นมันไม่ห้ามมีโค้ดนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เอออย่ามีประเด็นดราม่าอีก โอ้ย มือชามือชา
เออเดี๋ยวกูดูอย่างเดียวกูปิดไมค์ละ
แต่ถ้ารายการอื่นมันมีโค้ดแบบพวกเกมอื่นมันมีโค้ดได้ไงคอยพูดอยู่ข้างหลังเอ้า
อืม
แล้วไปคุยกับเซอร์เฉย
<laughs> แบบ Dota 2อย่างเงี้ยจะมีโค้ชอยู่ข้างหลังเงี้ยตลอด
ใช่มันพูดมันมีไมค์ให้คุยเลยเคาน์เตอร์ก็มีเฮีย
อืม ใช่ เฮ้ยเก็บสามเก็บสี่รอบนี้
มันคอยพยายามพยุงไว้แบบไม่ให้หัวร้อนอะไรอย่างเงี้ย
เออกูจะไม่หัวร้อนกูจะไม่หัวร้อน
ทำนู่นทำนี่อ่ะ
วอร์มนิ้วก่อนวอร์มนิ้วก่อน ก็ไล่วางบ่วงเจอก็ไล่เตะไล่เตะเลยอะน้อง
เฮ้ยพวกมันแข่งกันแล้ววะ
ๆมา
ปล่อยมันอย่าไปกวนไอ้เหี้ยกูพยายามเชียร์เซอร์ให้สนุกสุดพอ
โอเคเอาสนุกสนุกมา
ไปละเจอกันด้วย
เจอกัน
ถ้า lag ปิด stream ได้นะ
อืม โอ้ เว้ย อุ้ยแทงหลัง ไอ้เชี่ยมีกุญแจ คนหนึ่งมีกุญแจ โว้ยเอ้ยเหี้ย รอบหนึ่ง เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งมีกุญแจสองคนสัตว์
แคปคะแนนด้วยแคปคะแนนด้วย
เออ
แล้วเขาหลุดดึกนี่คือยังไงวะ
Sorry ว่ะเพื่อน
ไม่เขาชักปลั๊กไปเลยหักแต้มด้วยครับ perk ผิด perk ใครผิดอ่ะ
อ๋อ perk เขาผิดเหรอ
เออเขาใส่สามสองคนโอ้โห
ต้นเหลือกี่เครื่องวะต้นเหลือสองเครื่องเหรอ
ใช่
แพ้แพ้แพ้ไม่ไหว
กูแคปไว้ไอ้เหี้ย
หัก 20,000เหรอเฮ้ยหัก 20,000ชนะนะ
เฮ้ย ชนะดิ
เรามีสิทธิ์ชนะนะเว้ยเขาใส่แต่ใส่
เดี๋ยวนะ
perk ไปเกินด้วยแล้วก็ต้อง
เออ
ใช่
โดนลบดิ
แคปไว้แคปไว้แคป
กูว่าแล้วทำไม
cap ไว้เลย
ไว้
cap ไว้เลยแล้วไปบอกเขา
มัน กูแคปแล้วกูแคปแล้วกูแคปแล้วแล้วกูอ่ะ
เฮ้ยโทษ
สองหกสี่สามหก
กูตอนแรกอะไอ้เหี้ยโคตรกดดันกูว่าเฮ้ยทีมมันเก่งกันจังวะโอ้โหเหี้ย
บวก สามเครื่องเหรอ
Dead Hard สามคนไอ้สัตว์ Dead Hard สามคนอ่ะไอ้เหี้ยคิดดู
เออกูว่ามันพุ่งกันจังวะ
กูว่าแล้วทำไมมันเก่งจังวะไอ้เหี้ยตายยากจัง
สองคนเหรอ
ใช่กูว่าแล้วไม่ใช่มันเก่งจังแบบผิวสัสๆเลย
บวก 20,000
เอาคะแนนแคปคะแนนแล้วส่งไหนก็สวย
บวก อะไรวะ
กูส่งไปแล้วกูส่งไปแล้วกูแคปไปรอบหนึ่งไอ้สัตว์
แป๊บนึง
คะแนนเซอร์อะ
อีก เหลือสองเครื่องใช่ป่ะ5,000
เหลือสองเครื่องแล้วก็ลงกุญ
แล้วก็ไอ้เฮียนั่นค่าสาม
แจม่วง
perk ได้อะค่าสาม perk ได้ให้ป่ะน่ะ
เออมันสองคน
เพราะมีคนหนึ่งสาม perk อะเออ
ไม่มีคนนึงหลุดไปก่อนแต่กูสาม perk อะกูฆ่าคนแรกเว้ยที่มันนับอะไอ้เหี้ยเรียฟีมั่วก็คือสาม
5,000
perk คนแรกเลย
อ่า
ก็คือน่าจะเข้ารอบแหละไอ้เหี้ย
แล้วก็ลบ
โอ้ไอสัตว์อยากตึง
ต้องคำนวณต้องคำนวณ
แต่พวกกูก็ทำเปื่อยนะเว้ยเฮียไม่แน่นะ
ได้เปล่าพวกมึงรอดกี่คน
ไม่รอดเลยเฮียล้มอย่างไวอ่ะ
ตายหมดเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่น่าพอว่ะแต้มอ่ะไม่น่าพอ
กี่เครื่อง
เหรอไม่รู้อ่ะ
ขอดูคะแนนเซอร์ดิ
เออเฮีย <coughs> ไม่น่าพอว่ะ
มึงไม่ได้แคปไว้เหรอ ไหนคะแนนเซอร์
เออมีใคร cap ปะ
อ้าว
เก็บคะแนนอะไร
คะแนนเซอร์ที่เล่นกันอ่ะ
cap คะแนนเซอร์อะ
ของ
มี
ไม่เป็นไรกู
เราเหรอ
มีมี
cap ได้ เออ
มีมีมี
กูกะไอ้ต้นเก็บสี่คิวแล้ว
<coughs> คือโดนยับอ่ะ
perk ไอ้เหี้ยมันจงใจใส่ perk ผิดมาปะเนี่ย
เออเหลือสามเครื่องแตกหมดอ่ะไอ้เหี้ย
เขาลบไปตั้ง20,000เลยนะเราไม่มีโอกาสเลยเหรอ
โอ้โห ไม่พอ ไม่พอ กูลองนับละเออไม่พอไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
โอ้
มึง
ทำไมเซิร์นเขาหลุดไปคนหนึ่งอะ
ก็เหมือนออกหนีอ่ะออกหนีไปเลย
มึงคะแนนมึงติดลบกันเหรอ
ติดเออดีเหี้ยติดลบดิ เละจัดเลย
น้อยจัดเลยเนี่ย
ถามฮาริเฟนอะว่า
เละจัดอ่ะ
แต่เอ้ยลองคำนวณดีๆกูว่าพอว่ะถ้าเขาหักคะแนน
ได้เปล่า
คำนวณก่อนเดี๋ยวมีเวลาต้องคำนวณไปก่อน
killer 60ก็คือเขา
กูคำนวณแล้ว
มี
ของเขา
เรา
38,000 ใช่ไหม
มากกว่าเรา 7,000
5,000 นะ
แต่ของเราติดลบ แต่ของเราติดลบเว้ย
ติดลบแล้ว
เราอ่ะเดี๋ยวกูเคลียร์แนวของไอ้ต้นก่อนนะสองเครื่องเครื่องละกี่เท่าไหร่
อืม
เครื่องละ2,500
เครื่องละ2,500
เออ
อันนี้มาหนึ่งเราแป๊บกูเปิดเครื่องเลยอยู่
ของกูเหลือสาม เครื่องไอ้เหี้ย
26,436ได้2,500สองอันก็เป็น5,000นะ
เออค่า3 perk อีก
อืม
บวก5,000แล้วก็บวกอีก5,000แล้วก็บวกอีก20,000ก็เป็น56,000แต้ม
เราไม่เราและไอ้ใส่ perk ผิดอย่างนี้คือแบบเราไม่สามารถอะไรได้เลยเหรอ
มันน่าเกลียดเกินไอ้เหี้ยใส่ Dead Hard สาม
มัน ใส่ Dead Hard สามคนอย่างเงี้ยใส่สาม perk สองคนเงี้ยมันคือไอ้นี่มากเลย
คือ Dead Hard สามมันน่าเกลียดจริงไอ้เหี้ยใส่ perk
ใช่
เออ
สามไม่ได้แต่มันใส่ Dead Hard สามคนเลยอะ
เออลองไปอันเนี้ยเออเออต้องอย่างเงี้ยอันนี้คือมันแบบมันต่อให้นับแต้มไอ้เหี้ยมันโอกาสคือแบบมันจุกหนีมันน่าเกลียดอ่ะเออ
ลองมาถามทีมงานนี้อย่างนี้ยังไงครับแคปไปถาม ต้องถามทีมงานก่อนอย่างเงี้ยมันรีไม่ทันแล้วด้วยมันจะหมดเวลา
เออเดี๋ยว
เออส่งไปก่อนส่งไปก่อน
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเคลียร์ไม่มีห้องเคลียร์
ของ มันมี
มันถูกหัก
ปัญหา
คิลเลอร์
แต้ม แล้วก็เอาเปิร์กทั้งหมดตามทำตามกฎจริงๆแล้วมัน
ค่าถูกหักแต้ม แล้วก็เอาเปอร์
เนี่ยพวกเข้าไปคิวคุยกันเพียบเลยฮัลโหลเคลียร์ปัญหา ฮัลโหลทุกคน
ครับ
ก็คือมีคนเข้าไปเคลียร์ปัญหาเพียบมีคนกรณีเหมือนเราด้วยใส่ perk ผิดใส่เหี้ยอะไรผิด
เออคนโคตรเยอะเลย
น่าจะปรับแพ้ไปเลยโอ้โหไอ้เหี้ยอย่างโกงไอ้สัส
มันแบบมันไม่แบบไม่จริงจังกับกฎอ่ะกูปรับแพ้อยากเล่น
เออไม่โกง
ใช่
<laughs> กูอื่น
มันไม่ แล้วคือมันไอ้เหี้ย Dead Hard สามคนกูว่าไอ้เหี้ยแม่ง Dead Hard กูเห็น Dead Hard สองคนแล้วไม่ไอ้เหี้ยแบบสามคนเลยใช่เหรอ ไอ้สัส
แล้วความเหี้ยคือกูแตกอย่างไวเลยสัตว์
เล่นตัวแล้วเจอกับตัวแล้ววะ
โอนี้
โอนี้ไอ้เหี้ย <coughs> แล้วจัง
เดี๋ยวกู มันใหญ่